พี่น้องเอาปลาตะเพียนปลานวลจันทร์ขึ้นไปไว้ก่อนค่ะเอาไว้เอาเลยนี่ตัวนี้เฮ้ยไปย่องหนาเลยเฮ้ยไปเบิ้งปลาพุ่น ตัวนี้ขึ้นโคกแล้วเอาเลย นี่ ถามแต่ว่าจะ
แบบนี้ไง
อันนี้น่าตัวใหญ่ดีเว้ย
เอาแม่ใส่นุ่นจันทร์นะ
ตายโลเนี่ย
ตายโลป่ะ
อืมนี้น่ะ
ไป ได้ลูกกันเมื่อนี่ล่ะ เอา ปลานวลจันทร์เพิ่นตายเร็วค่ะพี่น้องแล้วเพิ่นจะเน่า เอาเลยก็ตาดูลาบไปเลยเนี่ย
ปกติ
โอ้ยตอมต้น
เอาไว้ก้อนบอกคนนี้
นี่นุ่นกัน
ปลานิ้นเดี๋ยวมันสีล่างบ่ไหวเขาน่ะ
เอานุ่นจันทร์กัน
ขาวๆก้อนเขา
เอานุ่นจันทร์กัน
นี่การเป็นการแบ่งงานของหมอสาวเสริมนะปุ่นน่ะโอ้เหรอให้พี่น้องเบิ้งเนี่ย สอนค่ะ ป่าบ่อก็ดีอย่างหนึ่งป่าธรรมชาติก็ดีอย่างหนึ่ง ดีหมดมันมีป่า อีหลีจ้ะ อันสูบเอาอะไรเกียงไม่ลิ้นกับพอดีแล้วเนาะ
นี่ตัวใหญ่
เขาจะล่างเข้าไปค่ะ มา จัดการนี่ขาวลงเลยอยู่นี่เอาเลย
ตัดเลี้ยงมันจะต้อง
เขาทำไมเรียกว่านวลจันทร์อ่ะเขานวลดีเหรอ ปลาตะเพียนปลาขาวอีไทยค่ะ
สาวไทยงาม
ปลาสูตรหรือว่าปลากระสูบนะคะ
เข้าไป
เต็มไปด้วยปลาค่ะ
ปรากฏ
กดบอก
ปลานิลนี่น่าจะ อะไรนะ ทนหวานอยู่นิดนึงรอบต่อไปเป็นปลานิลนะคะ รอบนี้เป็นปลานวลจันทร์ก่อน ว่าเมนว่าพ่อยากเก็บนี่พี่น้องเก็บขึ้นไปแล้วก็บ่มีหม่องขัง
นี่ตัวนี้
ที่ไปเรียก ที่ไปเลาะเอาหอยอีกค่ะ ปลากาค่ะ หรือว่าปลาตลับเหรอ
ปลาตลับ เรียกปลาตลับ
ตายังไม่เห็นโตที่ว่าตาว่าเลยเนี่ย ปลาเพียบ่า
ปากเพี้ยว
อยู่ไหมเนี่ยหมวย
นี่นะสองตัว
ปลานี้นะอยากให้เพิ่นเป็นที่สุดก็จะบ่จับดินี่ ยังน้อยๆเพิ่นก็เคียนวุบๆอยู่นี่ล่ะ
นี่ใช่ไหม
กด
กดบ่นะ
หมดแล้วไป
เบิดแล้ว
หมดแล้วไปเบิ่งซอยนี่ หมดแล้วเนาะ
เบิดแล้วไป
ไปล่างไปไปเลยไปล่างก้อนไปล่างก้อน เอาเนี่ยปากซะ ปากกับเงี้ยงก็ได้นี่ปากดินี่ มันจะยาวๆดอก ปากมันจะไหลปากกับสูตรไปพุ่นรถเด้อ
แง้งแง้งแง้ง
ปรากฏมันไปเห็นเออ
ปลานวลจันทร์ถุงนึงเนี่ย อันนั้นจันถุงหนึ่งพี่น้องฮอนได้แล้วไปต้นสมันเหือเอาอีกปะฮอนให้นะก็เราก็ไปล่าง
มีตัวเป็ดมาเนี่ย
เป็นกะบ่เป็นยังเนี่ย
โดดเนาะ
ทำพอตื่น
เป็นยัง นี้ไปใส่กระจับได้ สูตรแต่นั้นรวมขาวด้วยเลย แต่ว่านินเนี่ยฉันอยากล้างไว้ให้มันอยู่ในกระมังมาจับได้ตัวยุโคกระจับเนี่ยพี่น้องปลานิ้นตัวละ2
พูดในต้นหมูเลิกมั้งครับ
โล ตัวละ3 โลกับนี้นะมวยเนาะ ลุก ปลาคอเขานี่ต้องเฝ้าเลย แล้วคิดว่าเพิ่นอายุกี่ยืนกว่าอย่างก็
อะไรเงี้ย
เอาน้ำมาเลี้ยงเอาวะเอาน้ำมา เอาน้ำมาเลี้ยงตรงนี้มั้
บ่เสียอันสิเป็นล่างแล้วก็เอาเขารถไอ้ต้นอันเนี้ย
นอก
โอ้อัดเลยวะ
อันอื่นว่าเป็นหยัง ก้าวใส่พุ่นหลุดรวมนะมวยอันนั้นรวมไปเลย อุ้ย ลงให้นะแล้วเด้อเด้อ เด้ คนน่ะพี่น้องมึงรู้ปานนวลจันทร์น่ะ น่าจะหมดบ่อแล้วล่ะอีหลี
เปิดแล้ว
สำหรับปลานวลจันทร์เด้อค่ะแต่ว่าที่เหลือก็เป็นปลานิ้นกับปลาคอไปเนี่ยเก็บปลานิ้นเสร็จกะสิ เก็บปลานิ้นเสร็จกะแม่นแล้ว แต่ที่เหลือแต่ปลาคอเขาก็ค่อยลุยกันเลยไปเนี่ยแต่ว่าเสริมต้องเฝ้าลงไปเอาหอยก่อนอันดับแรกหมด
มาครับ
มาต้นเอาฮอนอันนี้ คอยจะกับนังมวยมัดอันนี้ไปฮอนไปเนี่ย แต่ว่าขอยจะเกยมาเอาเด้อหมวยนะไปเข่งใส่น้ำนางนิ้นไปเลยกับปากกาน่ะ ปากกากับบ่ต้องนอก
น้ำไปเห็นไหม เป็นเขาก็ตุนน้ำเลย
นี่บ่ แมน ปากกาเขากับบ่ต้องนอกเด้อเอามาใส่น้ำปลาเข่งนี่กับปลานิ้นนี่เลย นี่สิไปนอกเนี่ยค่ะนวลจันทร์นี่บ่ได้บ่บางกับปลาปากเอามาใส่กันเลยนะข้างตาแล้วนะให้ต้น ใส่เลยจ้ะ มา
ปากปลาสูตรปลากด
ป่าบอแต่ว่าบอธรรมชาติ
ใส่ถุงต่างหากกันถึงพวกปลาหนังนะ ปลาหนังก็ใส่ถุงต่างหาก
โอ้ยังเหลืออีกนี่เนาะ
ล่างวะมวยล่างไว้นะมวย
พี่
นี่มาพี่น้อง
ใส่พี่
บ้านนนจันทร์ได้เขียงนึง
นี่พี่น้อง ปลานวลจันทร์ค่ะ อ๋อยกมาได้ค่ะ เดี๋ยวสิลงไปเอาไปกันนะค่ะเดี๋ยวนอกไปน้ำล่างไปน้ำ ไปปลาคอรอบแรกค่ะพี่น้องจับตะโตซุนยกโคกอยู่ในน้ำยังไม่รู้ค่ะ โอ้มันถึกเสือกระเหลกคือเก่าเนาะอ้าวเอ้ยเอาโชคดีนี่
ขอลงพุงครับ
ค่ะ พาไปปล่อยไปสาว
ดุกมีต่างหากบ่
มามันก็ได้ตัวเดียวนึงดอกว้ายลูกลูกลูก ขันไอ้น้ำสะอาดแล้วเต้นหนีจากเด้อ
โอ้ไปพุ่นเลย
ขอไก่ต้น
ตอนนี้เนาะ
สิเพเฮ็ดหลอดเด้
อันนี้เราขึ้นมาถึงปะ
เอาปะไปจับต้อไปหน่อยค่ะ
เจ้าห้อง
กับบาตีนเนาะ
เกือบบาตีแล้วก็เกือบตายคืน
ซุปเปอร์บาสหมูดำซุปเปอร์บาส
หาป่า
ไป
หาป่ายะสีเลียดค่ะ สาวเสือเมื่อยเมื่อยเมื่อยอันเมื่อยขี้ตมแต่ว่าพ่เคยอันสีเลียดจ้าเถื่อจะเป็นมวน มวนเด้ขี้ตมเอ้ย
อืม
ดุกดุก
ดู
ดีขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องแนะนำมาเอออย่าไปเหยียบหอยเด้อเธอแต่ยุ่งยานจังสิก็ได้
เออ
พี่น้องมาสาวเฉิมอาจจะได้เลี้ยวขึ้นให้เจ้าเอาตะแกรงพัดลมนี่เด้มาฮอนซั่น ลากง่ายบ่ล่ะสาว มาข่อยสิลากกันนะ เพิ่งเหยียบลงมาหลายห้อง เบิ่งมา โอ้ยมันเอลงไปที่มันปลาย ไม่อยากเอลงไปนะยังเหนียว
หากิน
เอาเลย พี่ยิ้มมาตัวนึง ขึ้นโคกมันละ
ได้
ซ้อนนี่เนาะคุณ
เฮ้ยมันไม่ตายแล้วบ่เนี่ยมวยน้องจับขึ้นหนึ่งตัวนั่นอันนี้นั่นนะ
คุณนะตัวคุณ
เอเล่อยู่
นะ
ข้างหน้าเธอน่ะ
มาตาย
ตายปะ
มาตาย
ใช่แล้ว อันนี้เพื่อจะยื้อได้โดนก็มูอยู่เด้นี่
เด้
โอ้พี่น้อง ฮ่าตายหอยคอย
สไลด์สไลด์
เด้โอ้ย
ต้องจับหางมัน
โอ้ปูรูอยู่ ตาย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 
จับอยู่จับหาง
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ นี่นี่ดูนี่
หอยหอยก่อน เห็นไหมครับ
โอ้ย
เอาไป หอยเต็มผง
พลาดบ่ได้เด้อพี่น้องตายังบ่ลงตุ่มคักคอหอย ถ้าหอยพลาดก็คือเอายำเป็นพลาดเลย
พี่เด้พี่เด้สองตัว
เดี๋ยว โอ้ยปลาดุก
ปลาดุกอยู่ในนี่ปลาดุกนะ
ปลาดุกปลาดุกนี่
ดุก นี่
ตัวนี้โอ้โห
โอ้ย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 
โอ้ เฮ้ยนี่มีแต่ปลาดุก
ใส่
นี่ทำนี่
ลองหอยก็ได้
ทำนี่แหละ เป็นวัวเขาทำนี่ หันนี่มาแม่นมา
แต่ว่าตรงนี้ป่าแน่นะคุณเด้
มี ดุกมา สองตัวมันนี่กี่ไหมอันตัวหนึง ตัวนี้กัน
ใส่ ใส่ล่ะ
อยู่ปะ
ใส่ ใส่
อยู่ละอยู่ละ
ตัวนี้
มวยเอาคุอันนั้นไหมเนี่ย
คนละตัวอีก รุ่นนี้มาตีเชียงเข้าไป
เอาตัวนี้อยู่ใส่
บ่อยู่อ่ะ
บ่ใส่โอ้นี่
ตัวนี้ตัวนี้
โอ้ไปแล้ว
มีตัวเดียวบ้าง
ไปกัน
มันไม่ได้ภาษาว
ตัวนี้มันตีเชียง
ปลาคอยเลย
ไปอยู่จากอันนอก
ครูรู้ยุข่อยกันนึกว่าไม่ยังก็จะเป็นสาวที่ติ่งเทื่อหนากะกึบรถนะถึงจะเป็นยังก็ ถึงจะเป็นคอนไม่ก็ยากกึบรถ
เดี๋ยวให้ตักหอยได้ไหม
เพราะว่าจะตักอันนั้นเจ้าดิ
เรื่องตักลุมเรื่องตักเทิงเลย
มันไปอยู่จากอันนอก
คอเห็นไหม
พอเลยดุก
คอ นี่ตัวนึง
เดี๋ยวคุณนะ
ตัวหาม
ตัวนี้งามงามพี่น้องเด้อนี่เห็นป่ะเนี่ย มัน สิไม่อยากใส่ถุงมือเลยอีหลีดิ ทั้ง บอกอีหลี
นี่ปะ
มันใส่มาใส่ถุงมือนี่ ดินว่าลม เขาก็ไม่ได้ปลา ถ้าดินไม่หล่มเราก็ไม่ได้ปลา
ลิ้น
พี่น้องมึงเนี่ยแล้วไทยเห็นตั้มๆพี่น้องมึงเนี่ย ว่าสิฟ้าวเก็บ อันต้มซ้ำนี่กับพ่อมีปัญหาอย่างไรนั่นละหมวยเนาะ ยางบ่ได้ มาเอาแม่ไอ้ต้นเอาแม่ ยั่วต้นน่ะ เห็นไหม
นี่
อันนี้บ่
เอาเลย
ดีตึ๊บๆมาหาเขายั่วๆต้น ปล่อยไปหยังยั่วไปนั่น
หอย
ตา ล่างไว้เรียบร้อยแล้วนะนะสิลาบไม่ยากนะ เอาเลยอยู่ในถัง
อิหยัง
ลาบโซเนี่ยนะสิกินน้ำ ทางผู้นี้บ่บำเบิ้งซอย
มีตีเถิงพี่
กูจะไปเก็บ ตาหมดเก็บเปลี่ยนกัน จูมเลยเนาะ
อืม
หอยใครยืดออกมันไตลงมาหมดอยู่ไม่ค่อยข้าง
นี่เหยียบ อันบางนี้อัน หมดตัวนี้
เดี๋ยว ไปเจอเลย
โอ้ อย่าดิ้นไหล
อายุดอกนางจันหมดละ
พุ่นน่ะ
ต้องเอาจากเลย หลักฐานที่หลังมือ
โอ้ยพุ่น
มาเถอะไปย่างไปให้
สอง
เห็นอีกแล้วจ้า นี่นั่งดักอย่างนี้ โอ้ยโอ้ยตัวลูกกับมีบัมตัวลูกกันปะ นี่ลองเบิ่งดูถ่ายไปนี่เถอะ
นี่ งาม
เอาอยากมาหาคอยอยากให้คอยจับมันนี่
เอาอ่อนละค่ะตัวนี้เอาใส่กัน
คอยจับมันเนี่ย
โอ้ย
นี่ยัง
มาหาคอยเนี่ย
โอ้ย
เอา
เซ็ตใส่กับอะไรโอ้ย มาเซ็ตอีนี่
นี่เลยครับ
นี่ นางหลัดเลยเด้อ
ตายแล้วก็นี่
นี่พี่น้องเบิ้ง ฮึบอึบนี่ เข้านี้แล้วบ่พลาดจ้า
ยังอยู่ลุ่ม ตัวนึง ยังตัวนึงอยู่นี่วะ
ตัวหนึ่งหมดมาหอดพี่ละ
เนี่ยแม่นเบิดนี่อันนั้นนั่นเข้ามา
โอ้ตายโอ้ยบ่ตาย
หันก็บ่ตาย
กำลังว่าตายสั้น
หันนี่ตัวนึง
ถุงมือเอาแล้ว
ตัวนึง พี่ นี่ครับตัวนึง เห็นไหม
โอ้ย
ระวังตา
โอ้ย มือมันบ่อยู่จังหวะ
ตอนนี้จับมืออยู่
ตัวนุ่ม
มือเขากำได้ซ้ำเนี่ย ถุงมือมันหนัก
เจ๊
นี่
เอาไหม
ยังไงเนี่ย
นี่
เจ้าเด้นะ มา
อืม
มือตาสูงไม่ได้นะ
ตีเหียงนี่นะ
เอามักอยู่คันเตะเขาผงเสีย แต่ว่าจะผิดพลาดแล้วเด้อนี่เด้ออย่าสิทธิ์เด้อลูก
นอน มีอีกน้ำอย่าง
เมียน เดี๋ยวกันแบบนี้
เบิ่งยังเต็มเลย
โอ้มันอยู่ในล่อยางหอยก็คือกัน
นี่ยังก็
บ้า
ปลาดุก ไปเร็ว
เบิ้งเสียอยู่ในนี่เบิ้งมันพี่น้องมาทายด้วยเนี่ยเธอ เห็นปะ มือจับโอ้มือไงก็ล่อรถที่หลับเนี่ยเข้าไปได้จังเลย <laughs> 5 6แต่ว่ามือไงก็ล่อรถ มือไงก็ล่อรถเข้าไปไม่ได้ ฮันจับตาได้นะแต่ว่าออกมาไม่ได้เพราะมือไง
ไป
คอ
คอ นี่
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 สอง
ยังไม่หมดนะฉันยังเห็นอยู่นั่น นั่น แข็งแรงดิแข็งแรงดิ หมุนมาเลย
สาม
พอกันหมดอันนี้ เพราะว่าขันตัวทอนี่กับเขารอดรถมาเลย อันรุ่นอยู่นี่
โอ้ยไปเขาไปนี่แล้ว
รุ่นอยู่นี่รอรถนี่คัดใส่เด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันเขารอรถได้อันตัวใหญ่เขาไม่ได้
โอ้ไปใส่ละ
นี่
พอกันหมดเอาไหนเอาฉันลืมนับซี่ป่ะนะฮะ
สี่นี่
เอาไปง่ายไปใส่ละ
พี่มันดึงมาหาอันพี่ละ
นี่ยังเหลือยังเหลือยังเหลือ เฮ้ยแต่ว่าเหมือนปลาดุกอะ ดุกหรือปลาคอ ปลาคออยู่ดิ
นี่ไง มันกำลัง เดินเลยนะ ไปพ่อก็
มือเธอดูมันอยู่ผ่านเด้อ เข้าตาคอย สาวอีกตัวนึงฮะ เห็นละนี่มือกันนี่นี่ รอรถมีประโยชน์หลายเยอะเอาไว้นี่ก่อนมันจะขึ้นอีก
ปะคนใหญ่ไปหาเธอเมื่อกี้นี่ มันเริ่มเพิ่มเลย
นี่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 
เฮ้ย
อีหยังนี่
ปลาดุก
ดุกดุกดุก
เอาแม่เอาแม่เอาแม่กินไหมเอาแม่
อันนี้แห้งเต็มร้อย
นี่
พี่น้องมาเบิ่งดูนี่
บอกตาครับเต็มตา
เซตเดี๋ยวนี้เถอะ
ลิ้น
ดุกคอ
ดุก
มีอีกมีอีกเทียงนี่
อยู่นี่นะ ทุกปีก็ได้แต่ป่าอยู่นี่ละเพราะว่าหมองอื่นมันกับบ่แข็งโอ้
มันแข็ง
มันกับบ่แข็งดิ โอ้ ลูกบ่ขึ้น เป็นยุดยุดเป็นยุดยุดแต่ว่าบ่เห็นตัว นี่หยังล่ะ
สอง
เออตัวบ่ใหญ่เว้ย ปลาคอยังบ่เป็นไร
นี่
พี่น้องแบตสิหมดประทันกันค่ะนี่แหละเด้อค่ะผลงานหอยก็ได้กะละมังนึงเดี๋ยวหาเอาอยู่นี่เติมแล้วเขาก็ไปล้างเทียเดียวแล้วเนาะค่ะหอยได้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ